สวัสดีครับ วันนี้จะมา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ platform King of Rich เนาะ platform นี้ก็จะเปิดตัวพร้อมกัน 4 ประเทศเนาะ ก็จะมีประเทศไทย ประเทศลาว เมียนมา แล้วก็มาเลเซียด้วยการลงทุนเพียงครั้งหนึ่งครั้งเดียว การลงทุนนี้ไม่ใช่การลงทุนที่เราจะมาการันตีผลตอบแทนเนาะตรงนี้เป็นการขายระบบเป็นการซื้อแพ็กเกจเพื่อที่จะขยายระบบตรงนี้ไปให้ ได้มากที่สุดเนาะเพื่อขยาย Big Data 35 บาทเนาะสำหรับประเทศไทยก็ตีจาก 1 USDT เนาะหรือ 1 USD ดอลลาร์เนาะประเทศลาวก็ตอนนี้ประมาณ 24,000 กีบเนาะ เมียนมาก็ประมาณ 3,300 มาเลก็ประมาณ 5 RM นั่นเองเนาะ ทีนี้ platform เนี่ยก็คือแผนการตลาด1แจก2เนาะเริ่มจากเราแนะนำมา2คนก็ได้ หรือข้างบนส่งมาก็ได้ หรือ เม็ดฟ้าประทานร่วงลงมาก็ได้เนาะ ตรงเนี้ยเราไปเป็น คนที่แนะนำหรือว่าเขาวิ่งมาติดตัวเรา เรารับไปเลยเนาะชั้นที่1เนี่ยตอนที่เขาเป็นเลเวล1ชั้นที่1เรารับไปเลยคนละ35บาทเนี่ยก็คือรายได้เราจะได้มาเต็มๆเลยคือ100บาทเนาะ35คูณ2 2คนข้างซ้ายและข้างขวาเนาะเป็น70บาทนี่ก็คือเป็นเงินที่เราจะได้ก็คือ 100% เลยเนาะไม่ต้องไปแบ่งใครตรงเนี้ย สองคนเขาก็ไปขยายหรือว่าข้างบนส่งลงมาเนาะขยายช่วยๆกันชั้นที่2ก็จะมี4คนเมื่อชั้นที่2 4คนเนี่ยเขากลายเป็นเลเวล2เราก็เลเวล2เราก็จะได้รับ60บาท รวมแล้วก็ประมาณ240ต่อไปก็ไหลเรื่อยๆเนาะไหลเรื่อยๆจาก4ก็เป็น8เพราะว่าแผน1แจก2เพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาติดตัว3 4 5 6ไว้ในชั้นที่1ได้เนาะฉะนั้นคนมันจะล้นลงไปเนาะถ้าชั้นที่3มี8คน8คนก็จะได้รับคนละ180เมื่อเขาขึ้นเลเวล3เนาะเราก็ต้องเป็นเลเวล3ด้วยถึงจะ match กันเนาะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีรายได้ไปที่1,440บาท ชั้นที่4มี16คนเนาะ16คนตรงนี้เราจะได้รับ540บาทรวมแล้วประมาณ 8,640เนาะเมื่อชั้นที่5เกิดขึ้นมา32คนแล้วเขากลายเป็นเลเวล5เนาะแล้วเราก็เลเวล5แบบนี้จะได้รับอยู่คนหนึ่งประมาณ 1,620 บาทเนาะ รวมแล้วประมาณ 51,840 บาททีนี้แผนของเราความว้าวก็คือจะอยู่ตรงนี้เนาะเมื่อเรามีทีมงานลึก5ชั้นแล้วเนาะทีเนี้ยชั้นที่6เนี่ยเขาจะกลับมาเริ่มที่คนแรกของเรา2คนเหมือนเดิมเนาะเห็นไหมตอนนี้จะกลับมาตั้งตรงนี้แล้วก็ระบบจะทำการ auto up แพ็กเกจให้เราเนาะ ระบบก็จะ เอารายได้ของเลเวล5เนาะมา up ให้กับตัวเราเป็นเลเวล6แล้วก็ของทีมงานก็เหมือนกันเนาะถ้าเขามีเลเวล5เกิดขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะกลายเป็นเลเวล6ทีนี้ เลเวล6วิ่งมา2เม็ดเม็ดละ 3,000 กว่าก็ได้ 6,000 กว่าบาทเนาะบางคนก็จะมีคำถามว่าทำไมไปถึงชั้นที่5มีรายได้หลักหมื่นละทำไมมาชั้นที่6ถึงมีรายได้หลักพันเหมือนเดิมต้องดูที่จำนวนคนเนาะชั้นที่5เราใช้จำนวนคน32คนแต่ชั้นที่6เราใช้จำนวนคนแค่2คนเองเนาะ ก็คนเดิมๆจากชั้นที่1ของเราแหละทีนี้ เมื่อ ชั้นที่7เขากลายเป็นเลเวล7เราก็ต้องเลเวล7ด้วยเนาะฉะนั้น4คนเนี่ยก็คือ4คนชั้นที่2ที่เคยจ่ายให้เราคนละ60บาทเนาะครั้งแรกตอนนี้เขาก็จะมาจ่ายให้เราประมาณ 6,000 บาทต่อ1คนเนาะรวมแล้วก็ 24,000 เห็นไหมเติบโตมาเท่าไหร่จาก60มา 6,000 60ไป600ก็10เท่าเนาะ60ไป 6,000 ก็100เท่าเนาะทีนี้องค์กรเดิมๆ8คนที่แล้วเขาก็จะขึ้นเลเวล8กันเนาะทีนี้เราจะได้จากเขาคนละ 18,000 เป็น 144,000 บาทต่อไปเนาะทีมงานชั้นที่4ของเรา16คนเขาก็จะไปขึ้น ชั้นที่9แล้วเป็นเลเวล9 เป็น16คนคนละ 54,000 บาทรวมแล้วก็ 864,000 บาทเนาะรายได้ที่เราได้ตอนนี้เราเป็นมนุษย์เงินล้านนะตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล9เนาะที่เราได้รับจากทีมงานใต้องค์กรของเราเนาะทีนี้ชั้นที่10เนาะชั้นที่10ชั้นที่10ก็คือชั้นที่5เดิมๆของเราแหละ32คนตรงนี้เราจะได้จากเขาคนละ 162,000 บาทรวมแล้วประมาณ 5,184,000 บาทนั่นเองเนาะรวมรายได้ทั้งหมดที่ว่าไม่ได้หักค่า auto up package เนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,284,710 บาทเนาะ ทีนี้ผมจะมาให้ดูการสร้างชุมชนอย่างเป็นระบบเนาะ การสร้างชุมชนอย่างเป็นระบบก็คือเริ่มจากตัวเราแล้วก็มีชั้นที่1ชั้นที่2 3 4 5ทุกคนมีผังแบบนี้อยู่ในมือก็คือ โครงสร้างทั้งหมด63คนนั่นเองเนาะรวมทั้งตัวเราคนละ35บาทก็เราดูแลองค์กรแค่ 2,205 บาทเนาะไม่ได้ใช้งบประมาณเยอะอะไรเลยแต่ว่าต้องทำแบบช่วยเหลือเนาะไม่ต้องทำหลาย user ก็ได้เนาะแรกๆเราก็เอาตัวเราเข้ามาก่อนแล้วก็มีทีมงานซ้ายขวาแล้วก็ลงไปทีนี้เราอยากจะเหวี่ยงอยากจะช่วยก็ได้เนาะตอนนั้นแล้วแต่ว่าตอนนี้อยากให้โฟกัสที่การช่วยเหลือเนาะ ถ้าทุกคนมีผังแบบนี้ก็ passive income ได้เลยเนาะตรงนี้ที่ทุกคนตามหาเนาะถ้าเราไม่ทำทีมงานเราก็ไปทำให้เต็มทุกคนมีเป้าหมายก็คือทำให้เต็มผังแบบนี้เนาะเงินล้านอยู่แค่เอื้อมเนาะ ทีนี้การที่เราจะเริ่มต้นจากความสำเร็จเนี่ยก็ต้องเริ่มจากตัวเราเนาะการความสำเร็จนี้ไม่ต้องไปเริ่มต้นจากคนอื่นหรอกครับต้องเริ่มจากที่ตัวเราแหละหนึ่งก็คือเปิดใจเนาะแล้วก็เข้ามาซื้อระบบ35บาทเนาะตัดสินใจเลยเนาะใส่เงินงบ35บาทเข้ามาซื้อระบบมาจับผิดระบบเลยเนาะ เราก็จะกลายเป็นเลเวล1ทันทีเมื่อเราซื้อระบบ35บาท ทีนี้แผนของเขาก็คือเราต้องมีซ้ายมีขวาใช่ไหมซ้ายขวาเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่าเราจะแนะนำมาเองก็ได้ข้างบนล้นลงมาก็ได้เม็ดฟ้าประทานหล่นลงมาก็ได้ไม่รู้ว่ามาจากชั้นบรรพบุรุษตรงไหนว่ามันลึกมากเนาะไม่จำกัดชั้นสำหรับการล้นเนี่ยเนาะ เม็ดซ้ายมาปุ๊บเขาซื้อระบบ35บาทเขาก็กลายเป็นเลเวล1เหมือนเราระบบเก็บไว้ให้เรา35บาทเพราะว่าเงินตรงนี้จะถอนก็ยังไม่ได้เพราะถอนขั้นต่ำก็คือ50บาทเนาะทีนี้เม็ดที่2มาเขาก็ซื้อระบบ35บาทระบบก็เก็บไว้ให้เรา35บาททีนี้รวมแล้วเรามีรายได้ที่70บาทระบบนี้ข้อที่ว้าวที่สุดก็คือก่อนที่เราจะได้ถอนตังค์ ระบบจะเอารายได้ของเราเนี่ยไป up แพ็กเกจให้เราแบบ auto เนาะเห็นไหมเมื่อมีรายได้70อ่ะเขาก็จะ up auto ให้เราไปเป็นเลเวล2ด้วยงบ60บาทจากกำไรของเรานี่แหละเนาะเห็นไหมเนี่ยจากรายได้ของเราเนี่ยกลายเป็นเลเวล2ทันทีเห็นไหม ง่ายๆแบบนี้เลยส่วนต่างที่เหลือวิ่งเข้ากระเป๋าเป็นเงินขวัญถุงไปเลยเนาะ10บาท จำ step นี้ไว้ให้ดีเนาะเราเป็นเลเวล2ทีมงาน2คนเราเป็นเลเวล1ติดตัวเนาะภาพต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปเนาะระบบก็จะทำงานแบบนี้ก่อนที่เราจะเข้ามาสู่ระบบได้เป็นไปไม่ได้ว่าเราจะไม่มี upline ข้างบนใช่ไหมคนที่เปิดโอกาสให้ตัวเราทีนี้ เมื่อข้างซ้ายเราเกิด2คนเขาก็จะกลายเป็นเลเวล2เหมือนกับเรารายได้ก็จะวิ่งข้ามเราไปหา upline ข้างบนเพราะว่าต้องจำดีๆนะตอนที่เขาเป็นเลเวล1เราได้จากเขาแล้วเพราะว่าเขาชั้นที่1เรามีสิทธิ์ได้แค่เลเวล1 upline ก็จะได้60บาทเนาะ ทีนี้ข้างขวาก็เกิด2คนเขากลายเป็นเลเวล2เงินก็วิ่งข้ามเราไปอีกหา upline ข้างบนเขาก็จะได้อีก60บาทแล้วเขาก็จะได้อีก2เม็ดเพราะว่าตรงนี้ผมยกมาแค่ขาเดียวเนาะให้ทุกคนเห็นภาพทีนี้แหละแล้วเราจะได้อะไรต่อไปเนี่ยก็ทีมงานก็ไหลไปเรื่อยๆเนาะ หลังจากนั้น upline ของเราก็จะกลายเป็นเลเวล3เนาะทีมงานก็ไหลไปเรื่อยๆทีนี้จับตาดูให้ดีเนาะชั้นที่2ของเราเริ่มเป็นเลเวล2ตรงนี้แหละที่เราจะได้60บาทจากเขาอะเพราะว่าเราเป็นเลเวล2ทีมงานชั้นที่2กลายเป็นเลเวล2เนาะก็ง่ายๆแบบนี้เนาะทุกคนขยายไปก็จะขึ้นมาเองแบบนี้4เม็ดนี้เม็ดละ60บาทคูณไปแล้ว4เม็ด240บาทจำได้ไหมระบบนี้ก็คือเมื่อมีรายได้ระบบจะเอาไป up level แบบ auto ให้เราก่อนเนาะตรงนี้หักไปแล้ว180เพื่อจะขึ้นเป็นเลเวล3เพราะว่าเลเวล3ต้องใช้ ทุนอยู่ที่180เขาก็หักจากส่วนที่เป็นกำไรของเรา up ให้เราขึ้นไปเลเวล3เนาะ up ข้างบนเราก็จะดันขึ้นไปเป็นเลเวล4เงินก็จะวิ่งเข้ากระเป๋า60บาทส่วนต่างที่เหลือรวมแล้วครั้งก่อนเหลือ10บาทครั้งนี้60บาทรวมแล้ว70บาทใช่ไหมรายได้ตอนนี้ถ้ามีการแนะนำกันเกิดขึ้นซ้ายขวาแบบนี้แนะนำด้วยตัวเอง2คนเนี่ยสามารถถอนได้แล้วเงื่อนไขในการถอนก็คือ1เราต้องถอนขั้นต่ำอยู่ที่50บาท ค่าธรรมเนียมในการถอน 10% ตรงนี้ผมจะให้ดูภาพว่า ระหว่างเลเวล1ถึง10เนี่ยเราจะมีรายได้แบบไหนยังไงเนาะตรงนี้ถ้าเราเป็นเลเวล1เห็นไหมแรกๆทีมงานเราก็เป็นเลเวล1ตามเรามาเงินก็วิ่งเข้ากระเป๋าเรา10บาทจำได้ไหมเราก็กลายเป็นเลเวล2ที่เคย present อยู่ในสไลด์ก่อนหน้าทีนี้ชั้นที่2ของเรากลายเป็นเลเวล2เงินก็วิ่งเข้ากระเป๋าเรา60บาทเราก็จะกลายเป็นเลเวล3เนาะ ต่อไปชั้นที่3ของเรากลายเป็นเลเวล3เงินก็วิ่งเข้ากระเป๋าของเรา900บาทเราก็จะกลายเป็นเลเวล4ทันทีเนาะระบบมันจะดันกันแบบนี้เมื่อชั้นที่4ของเรากลายเป็นเลเวล4เงินก็วิ่งเข้ากระเป๋าเรา 7,000 กับ20บาทเราก็กลายเป็นเลเวล5ทันทีเนาะ เมื่อชั้นที่5ของเรากลายเป็นเลเวล5เนาะเงินก็วิ่งเข้ากระเป๋าเราอีก 48,600 บาทเราก็จะกลายเป็นเลเวล6สีชมพูสดใสเลยเนาะรวมรายได้ทั้งหมดตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล5เนาะ1ถึง5เนี่ยเราจะมีรายได้ที่ 56,590 บาทต่อเนาะเมื่อเรากลายเป็นเลเวล6คนที่จะตามมาเราไม่ตามเรามาชั้นที่6เนี่ยไม่ใช่64นะก็เป็น2คนแรกของเราคนที่1กับคนที่2แหละเขาก็ตามเรามาเนาะเป็นเลเวล6เหมือนกับเราเงินก็วิ่งเข้ากระเป๋าอีก480ทำไมน้อยจังเห็นไหมเพราะว่ายังไงตรงนี้แค่2เม็ดเนาะเรามีรายได้จากเขาคนละ 3,000 กว่ารวมแล้วรายได้ชั้นเนี่ยประมาณ 6,480 แต่ว่าระบบเอาไป up เลเวลให้เราเป็นเลเวล7 6,000 บาทเห็นไหมก็จะเหลือแค่ 4,000 480เนาะทีนี้ชั้นที่2เดิมๆของเราก็กลายเป็นเลเวล7เงินจะวิ่งเข้ากระเป๋า 6,000 บาทเราก็จะกลายเป็นเลเวล8ไปแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ชั้นที่8กลายเป็นเลเวล8ก็คือชั้นที่3เดิมๆของเราแหละเงินก็วิ่งเข้ากระเป๋าเรา 90,000 เราก็กลายเป็นเลเวล9เนาะทีนี้เมื่อชั้นที่4กลายเป็นเลเวล9คนเดิมๆชั้นที่4วิ่งมาเป็นชั้นที่9เนาะคนเดิมๆมา16 เมตรกลายเป็นเลเวล9เงินก็วิ่งเข้ากระเป๋า 702,000 บาทเราก็จะกลายเป็นเลเวล10ทีนี้ชั้นที่5เดิมๆของเราเขาก็จะวิ่งมาเป็นเลเวล10ให้กับเราในชั้นที่10เนาะทีเนี้ย เงินจะวิ่งเข้ากระเป๋าเรา 5,183,965 บาทรวมรายได้ทั้งหมด 6,039,035 บาทเราก็จะกลับไปเป็นเลเวล1ไปช่วยคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็คือระบบที่ว่าหมุนเวียนคนเก่าไปเอาเงินคนเก่าไปจ่ายให้คนใหม่เนาะเห็นไหมระบบมันสุดยอดมากนี่ก็คือตารางเนาะตารางนี่ก็จะแสดงให้เห็นเนาะถ้าใครที่ถนัดเรื่องการดูตารางก็ดูได้เนาะก็คือแรกๆก็เหมือนเดิมเลยเนาะ35 บาท2คน70ระบบ up แพ็กเกจแบบ auto 60ก็เหลือแค่10 บาทตามที่ present เลยพอเป็นเลเวล2เราจะมีรายได้คนละ60 บาท4คนก็240ระบบก็หักไป up auto 180เหลือ60 60ก็รวมทั้งข้างบนครั้งแรกที่เราเคยได้10 บาทค้างอยู่ก็รวมเป็น70เห็นไหมก็ไปแบบนี้เลยเนาะจาก60เป็น180ก็จะโตไป3เท่า3เท่า3เท่าเนาะจนถึงชั้นที่5แล้วก็จะเอาแค่2เม็ดเพื่อไป up เป็น เลเวล6ส่วนเลเวล6ไปถึงเลเวล10ก็โตไป3เท่าเหมือนกันเนาะก็ตามนี้เลยเนาะตามตารางหวังว่าเนาะทุกคนที่เข้ามาดูคลิปถ้าดูไม่เข้าใจก็พยายามดูให้หลายๆรอบเนาะสำหรับ แผนตรงนี้ก็คือรายได้ช่องทางเดียวเนาะไม่ได้ยุ่งยากเนาะโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในระบบของ King of Rich